จะเป็นยังไงถ้า Blackpink เป็นแอนิเมชัน Rae Lil Black เดือดถูกคนไทยขโมยผลงานไปขายเสียความรู้สึกอย่างแรง สวัสดีครับผมชาปี้นี่คือ Social What นะครับผมกลับมาแล้วกับวันนี้และวันนี้เราจะมีเรื่องราวอะไรกันบ้างเตรียมมาติดตามกันเลยนะครับแต่ก่อนอื่นอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยมันมีคลิปใหม่คุณจะได้ไม่พลาดนะครับและไปที่เรื่องราวแรกของเราในวันนี้เลยกับ Rae Lil Black เดือดถูกคนไทยขโมยผลงานไปขายเสียความรู้สึกอย่างแรงการขโมยผลงานนะครับคือการที่เราเอาผลงานของคนอื่นไปใช้เพื่อผลประโยชน์ของตัวเองแถมเจ้าของผลงานก็ยังไม่ได้รับสิ่งตอบแทนใดๆจากการที่เรานำผลงานของเขาไปใช้นะครับผมนั่นคือสิ่งที่ยังคงมีเห็นอยู่บ่อยครั้งนะครับและล่าสุดมันก็ได้เกิดขึ้นกับนักแสดงสาวนะครับและเป็นสตรีมเมอร์ชื่อดังสัญชาติญี่ปุ่นนั่นคือ Rae Lil Black ครับผมโดย Rae Lil Black นะครับนักแสดงสาวชื่อดังในวงการหนังผู้ใหญ่นักแสดงสาววัย 24 ปีถือเป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่ได้รับความนิยมอย่างมากโดยเฉพาะกับหนุ่มๆนะจ๊ะโดยก่อนหน้านี้เราก็ได้นำเสนอเรื่องราวของเธอนะครับไปที่ตรงนี้นะครับถ้าใครยังไม่ได้ดูนะครับผมโดยเธอนะครับได้รับความนิยมอย่างมากเฉพาะหนุ่มๆจากทั่วทุกมุมโลกนะครับเธอคือหนึ่งในเอเชียที่ไปสร้างชื่อเสียงในวงการหนังผู้ใหญ่ของทางฝั่งตะวันตกและด้วยความที่เธอได้รับความนิยมอย่างมากนั่นเองที่อาจเป็นเหตุผลที่ทำให้เธอถูกขโมยผลงานไปขายในกรุ๊ปไลน์ครับผมและการกระทำที่ว่าก็ยังเป็นฝีมือคนไทยซะด้วยโดยโพสต์ที่เราเห็นนะครับก็จะแสดงให้เห็นว่ามีคนขโมยผลงานของเธอไปขายในกรุ๊ปไลน์และเธอก็ได้เข้าไปคอมเมนต์ด้วยปัจจุบันโพสต์ดังกล่าวถูกลบไปแล้วนะครับผมลักษณะการเก็บค่าสมาชิกเข้ากรุ๊ปไลน์อะไรแบบนี้คนบางคนนะครับอาจจะเคยเห็นกันมาก่อนนะครับแต่ถ้าว่าผลงานคลิปที่ถูกนำมาแลกเปลี่ยนในกรุ๊ปไลน์นี้มันเป็นผลงานที่ถูกขโมยมาปัจจุบันแล้วนักแสดงสายงานนี้นะครับบางคนจะขายคลิปหรือภาพของตัวเองในเว็บไซต์ต่างๆเช่น OnlyFans หรือ Pornhub นะครับอย่างที่เราเคยนำเสนอเรื่องราวไปล่าสุดของเบลล่าโทมนะครับที่1วันนะครับเธอได้เงินจากการสมัคร subscribe ครับถึง1ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐครับหรือประมาณ31ล้านบาทนั่นเองนะครับที่เราได้นำเสนอเรื่องราวไปอีกแล้วเหมือนกันนะครับผมนอกจาก OnlyFans นะครับก็จะมี Pornhub ครับอย่างที่เธอเองนะครับก็โพสต์ขายในเว็บไซต์ modelhub.com เพราะฉะนั้นนะครับการดูดคลิปพวกเขามาก็ไม่ต่างอะไรกับการขโมยผลงานและเมื่อเธอเห็นว่ามีคนขโมยผลงานของเธอแล้ว Lil Black จึงโพสต์ข้อความลง Twitter ส่วนตัวว่าคนไทยจำนวนมากขโมยผลงานของฉันไปขายในกรุ๊ปไลน์และไม่ใช่เพียงแค่นั้นนะครับเธอยังเข้าไปตอบโพสต์หนึ่งเป็นภาษาไทยด้วยว่าทำไมถึงต้องขโมยงานและขายเพื่อผลประโยชน์ตัวเองทั้งที่มันเป็นผลงานของฉันเป็นอาชีพฉันคุณขโมยผลงานของฉันไปเหมือนคุณทำลายอาชีพฉันหยุดทำเถอะเชื่อว่าครั้งนี้อาจทำให้เธอสะเทือนใจไปมากพอสมควรเพราะหากใครติดตามการสตรีมเกมของเธอก็น่าจะเห็นได้นะครับว่า Rae Lil Black ชอบคนไทยและสนใจหลายๆอย่างในประเทศเราอย่างมากและนี่ก็คือเรื่องราวของการถูกขโมยผลงานของ Rae Lil Black นะครับจาก กลุ่มเล็กๆนะครับของกลุ่มไลน์นะครับคุณมีความคิดเห็นว่ายังไงก็ลองคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับและไปที่เรื่องราวต่อไปเลยกับลุงพลเผยความรู้สึกหลังร่วมทำ MV เต่างอยเรียกได้ว่าเป็นผลงานชิ้นล่าสุดครับที่ยอดวิวพุ่งไม่หยุดแล้วสำหรับเพลงเต่างอยครับเวอร์ชั่นของจินตราภูลาภ X ลุงพลครับตัวมิวสิกวิดีโอนี้ก็มียอดวิวผ่านหลัก6ล้านไปแล้ว เช็คเลยดีกว่าเดี๋ยวเช็คเลยว่าตอนนี้เท่าไหร่นะสำหรับยอดวิวเพลงนี้ trending อันดับ 3 นะครับตอนนี้ยอดวิวไป 7.1 ล้านแล้วครับผมสำหรับเต่างอยนะครับผมแรงจริงๆก่อนหน้านี้นะครับก็เป็นลุงพลนั่งกินข้าวนะครับซึ่งเดี๋ยวผมดูก่อนว่าลุงพลนั่งกินข้าวมียอดวิวเท่าไหร่ 900,000 นะครับสำหรับลุงพลนั่งกินข้าวนะครับ โดยจินตราและทีมงานนะครับได้โอกาสปล่อยเพลงเต่างอยเวอร์ชั่นที่โฟกัสลุงพลออกมาในวันที่ 30 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับโดยเวอร์ชั่นนี้นะครับได้มีการปรับเปลี่ยนเน้นซีนที่เขาแสดงบทนักท่องเที่ยวที่อำเภอเต่างอยจังหวัดสกลนครและลีลาการเต้นก่อนหน้าจะปล่อย MV พิเศษนะครับทางทีมงานก็ได้ปล่อยคลิปสัมภาษณ์ลุงพลและ MV นอกจากการทำเพลงแล้วในคอนเสิร์ตงานบวงสรวงไหว้พญาเต่างอยประจำปี 2513 ในวันที่ 1 กันยายนคือวันนี้นะครับลุงพลจะได้ขึ้นแสดงพร้อมกับจินตราด้วยซึ่งข่าวดังกล่าวนะครับได้ถูกเปิดเผยทาง Cat 9 Studio ซึ่งเป็นค่ายเพลงที่ดูแลงานของจินตราอยู่นั่นเองนะครับผมอ่ะแล้วก็ไปที่เรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นในโลกโซเชียลกับช่วงข่าวดีๆกันบ้างดีกว่านะครับกับเปิด Pre-order แล้วสั่งซื้อก่อนใครสำหรับหนังสือ Hot Soft Power เจาะลึกตัวตนเชอปางกัปตัน BNK48 ครับก็สามารถสั่งซื้อ Pre-order ได้แล้วนะครับตั้งแต่วันที่ 25 สิงหาคมถึง 13 กันยายนนี้เท่านั้นครับผมแล้วไปที่แฮชแท็กอันดับ2เนี่ยมาแรงครับสำหรับยังโอมก่อนนอนคืนนี้ Official Video ที่ได้ฟ้าสาริกามาเป็นนางเอก MV ครับบอกเลยว่าสวยเซ็กซี่ ชอบ
เธอเท่านั้นช่วยส่งข้อความห่างเพียงนิดใจอาวามห่างเพียงแป๊บมันไม่ได้นาน
แล้วไปที่ Y ก Official Trailer Gamescom 2020 ครับ
The apocalypse.
แล้วไปที่ Blackpink X Selena Gomez Ice Cream DANCE PERFORMANCE Video Teaser งานนี้นะครับเราเคยได้เห็นนะครับเวลาที่เขาปล่อย MV Music Video ปล่อยเบื้องหลังนะครับเขาจะปล่อย DANCE PERFORMANCE Video ออกมาแต่ล่าสุดครับผมของ Blackpink ครับได้ปล่อยตัว Teaser ออกมาที่เป็น DANCE PERFORMANCE แบบ Anime
Ice cream.
ต้องรอติดตามเลยว่าตัวจริงจะน่ารักขนาดไหนและนี่ก็คือช่วงข่าวดีๆครับและไปที่แฮชแท็กอันดับที่ 13ในมาแรงครับกับรองช้ำจาก DTK Boy Band Official MV ครับโอ้ นี่ก็คือ MV ใหม่ล่าสุดนะครับ จากพี่โน้ตอุดม สิงโตนำโชคแล้วก็พี่ก้องห้วยไร่นะครับ ที่เขาได้ทำวงแบบเหมือนบอยแบนด์อะที่ featuring กันนะครับ3คนนี้อย่างเพลงแบบที่เรารู้จักก่อนหน้านี้ก็แบบเพลงลองรวยนะครับ และล่าสุดครับเขาได้ทำเพลงนี้มา MV ครับจิกกัดสังคมมากๆนะครับ จะเป็นยังไงลองไปชม
ถึงไม่พอดีกัน Oh yeah yeah yeah
โอ้โห มาหมดเลยนะครับผม ใครที่คุณรู้จักเนี่ยมีใครบ้างนะครับในคลิปนี้ก็บอกเลยว่าจิกกัดน่าดู และไปต่อเลยที่ญี่ปุ่นพังงาดฟ้ารถบินได้มีคนขับทดสอบแล้วครั้งแรกอีก 3 ปีมีขาย CNN นะครับได้รายงานวันที่ 30 สิงหาคมว่าบริษัท Skydive Inc. นะครับบริษัทสัญชาติญี่ปุ่นเผยแพร่ข่าวความสำเร็จในการทดลองรถบินได้เป็นการทดสอบแบบมีคนขับแสดงต่อสาธารณะเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นครับผมรถมีชื่อว่า SDO3 มีนักบินขับทดสอบเหินจากสนามทดสอบโตโยต้ากรุงโตเกียวนะครับและบินรอบสนามเป็นเวลา 4 นาทีเมื่อวันที่ 25 สิงหาคมนะครับสำหรับความสำเร็จครั้งนี้นะครับจะทำให้คาดการณ์ได้ว่าจะมีการทดสอบรถบินได้นอกสนามทดสอบของโตโยต้าภายในสิ้นปีนี้จากนั้นบริษัทเทคโนโลยีเพื่อให้รถบินได้ออกสู่ตลาดความปลอดภัยและรับประกันได้ในปีคริสต์ศักราช 2023 หรือพ.ศ. 2566 ครับแต่ตอนนี้ยังไม่ได้เผยราคาประเมินราคาของรถไว้จะเป็นยังไงนะถ้าเราแบบอีก3 ปีข้างหน้ามีรถบินได้จริงๆอ่ะโอ้โหก็ไม่ต้องกลัวรถติดเลยเนี่ยก็จะดูไปดูมามันก็เหมือนโดรนนะบินวู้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 เลยและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นภายในวันนี้นะครับชอบใจคลิปแบบนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะจ๊ะจนกว่าเราจะพบกันใหม่กับโซเชียลวูดวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีคลิป บาย